รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนเมษายน 2563 กศน.อำเภอบ้านหมี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอบ้านหมี่ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ มียอดผู้สมัครทั้งหมด 144 คน แบ่งเป็น ระดับประถมศึกษา 12 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 44 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 89 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านชี ได้ให้ความรู้การป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 รวมไปถึงการดูแลตนเอง การสวมใส่หน้ากากอนามัย ให้กับประชาชน เพื่อป้องกันตนเองจากไวรัสโควิด-19 ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านบางชัด และยังจัดสอนการทำหน้ากากอนามัยจากผ้า งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบ้านหมี่ ได้ดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ เป็นจำนวน 271 กลุ่ม และทุกตำบลได้รับมอบหมายจากนางเยาวลักษณ์ ป้อมพระกันสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านหมี่ ให้ดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นทั้ง 22 ตำบล โดยมีการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรวิชาการทำหน้ากากอนามัยจากผ้า เป็นจำนวน 52 กลุ่ม หลักสูตรวิชาการทำเจลทำความสะอาด เป็นจำนวน 82 กลุ่ม และอีก 137 กลุ่ม แบ่งเป็นหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรอาหารจานเดียว หลักสูตรการทำผัดไทย หลักสูตรวิชาการทำขนมหวาน หลักสูตรการทำอาหารว่าง หลักสูตรการทำไข่เค็มดินสอพอง หลักสูตรการทำแซนด์วิช หลักสูตรอาหารขนม หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพร ทั้ง 22 ตำบล ได้ดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ เป็นจำนวนดังนี้ 1. ตำบลเชียงงา 12 กลุ่ม 2. ตำบลสนามแจง 14 กลุ่ม 3. ตำบลบ้านกล้วย 11 กลุ่ม 4. ตำบลบ้านทราย 13 กลุ่ม 5. ตำบลหินปัก 12 กลุ่ม 6. ตำบลพุคา 12 กลุ่ม 7. ตำบลหนองเมือง 15 กลุ่ม 8. ตำบลหนองเต่า 12 กลุ่ม 9 ตำบลหนองไทรขาว 11 กลุ่ม 10 ตำบลหนองกระเบียน 13 กลุ่ม 11 ตำบลไผ่ใหญ่ 13 กลุ่ม 12 ตำบลสายห้วยแก้ว 13 กลุ่ม 13 ตำบลดอนดึง 8 กลุ่ม 14 ตำบลบางพึ่ง 15 กลุ่ม 15 ตำบลบางขาม 17 กลุ่ม 16 ตำบลบ้านชี 12 กลุ่ม 17 ตำบลมหาสอน 13 กลุ่ม 18 ตำบลชอนม่วง 8 กลุ่ม 19 ตำบลโพนทอง 10 กลุ่ม 20 ตำบลบางกะพี 12 กลุ่ม 21 ตำบลดงพับ 12 กลุ่ม 22 ตำบลบ้านหมี่ 13 กลุ่ม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายน 2563 กศน.ตำบลบ้านหมี่ ได้รับมอบหมายจากนางเยาวลักษณ์ ป้อมพการสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านหมี่ ให้นางสาวจันทิมาพร กินจำปา ครูกศน.ตำบลบ้านหมี่ และครูกศน.อำเภอบ้านหมี่ เข้าร่วมกิจกรรม โรงครัวแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี สู้ภัยโควิด-19 โดยมีนายสุภกิจ โพประภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในการดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรวิชาการทำอาหารว่าง ตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี เพื่อจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชน บรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นการให้ประชาชนได้มีทักษะ ความรู้ในการทำอาหาร ลดรายจ่ายในครัวเรือน ในกิจกรรมมีการตรวจคัดกรองวัดไข้ และมีเจลล้างมือให้บริการ พร้อมแบ่งปันหน้ากากอนามัย และสอดแทรกความรู้การป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างถูกต้อง ทั้งนี้ได้รับคำชมจากประชาชน ส่วนราชการต่างๆ ที่มาร่วมงาน ในการดำเนินงานของกศน.อำเภอบ้านหมี่ ที่นำอาหารมาร่วมงาน รสชาติดี อาหารอร่อย และชื่นชมการทำงานของกศน.ที่ช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 จากการที่กศน.อำเภอบ้านหมี่ได้ฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรวิชาการทำหน้ากากอนามัยจากผ้า สามารถทำหน้ากากอนามัยจากผ้าได้จำนวน 2,992 ชิ้น หลักสูตรวิชาการทำเจลทำความสะอาด สามารถทำเจลทำความสะอาดได้จำนวน 2,505 ชิ้น และมีผู้เรียนวิชาชีพระยะสั้นทั้งสิ้น 1,840 คน